โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับสำหรับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับปี 58 และก็ปี 62 ครับ สำหรับนะครับภาพรวมนะครับภาพรวมทั้ง 3 ฉบับ ในฉบับแรกนะครับปี 51 ก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับปีที่ 63 ในราชการ ปี 58 ก็ยังอยู่ร.9 นะครับปีที่ 70 ในราชการแล้วก็ฉบับที่ 3 ก็คือ 62 นะครับ เป็นของร.10 นะครับอยู่ในร.10 ปีที่ 4 ในราชการ โดยวันประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับฉบับแรก ปี 51 ประกาศวันที่ 25 มกราคมนะครับจำง่ายๆก็คือเป็นต้นปีนะครับ ต้นปีแต่ว่าอยู่ เกือบสิ้นเดือนนะครับ 25 มกราคม ซึ่งครับบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศก็คือวันที่ 26 มกราคม 2551 นะครับอันนี้ข้อสอบนะครับมักจะออกอยู่บ่อยๆนะครับก็คือบังคับใช้วันไหนนะครับก็คือ 26 มกราคม 2551 ส่วนปี 58 นะครับปี 58 ราชกิจจาวันที่ 21 นะครับพฤษภาคม 58 บังคับใช้วันที่ 1 ธันวาคม 2557 ซึ่งเป็นบังคับใช้ย้อนหลังนะครับ ปี 62 ก็ประกาศใช้ประกาศนะครับวันที่ 5 เมษายน บังคับใช้วันที่ 6 เมษายนนะครับ มาดูในส่วนของผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับปี 51 ก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ 24 นะครับส่วนปี 58 กับ 62 จะเป็น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกคนที่ 29 สำหรับนะครับมาตราทั้งหมดนะครับ ปี 51 มีทั้งหมด 139 มาตรานะครับ 4 ลักษณะ 11 หมวด 1 บทเฉพาะกาลนะครับ ปี 58 ก็มีอยู่ 6 มาตราปี 62 มีอยู่ 4 มาตรานะครับ ข้อสอบก็อาจจะถามได้นะครับว่ามีทั้งหมดกี่มาตรา นะครับซึ่งจะยึดจากฉบับแรกก็คือ 139 มาตรานะครับ 11 หมวด นะครับสำหรับตัวพรบนี้นะครับบทบัญญัติบางประการนะครับอาจจะเกี่ยวกับการ จำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งมาตรา 29 31 33 43 และ 64 นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย บัญญัติให้กระทำได้ โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายจึง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพรบขึ้นไว้นะครับ ไฮไลท์สีแดงคือคำแนะนำและยินยอมของ สภานิติบัญญัติแห่งชาติตรงนี้ก็มีโอกาสออกข้อสอบนะครับ ซึ่งบัญญัติไว้โดยใครอะไรนะครับก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ เริ่มที่มาตราที่1นะครับก็จะเป็นชื่อของพรบนะครับก็คือพระราชบัญญัติระเบียบ ข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 สำหรับมาตราที่2ก็คือพรบนี้บังคับใช้วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตราที่3นะครับยกเลิกพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน ปี53นะครับ ปี35ขอไว้35 37 38แล้วก็44นะครับ และมิให้นำคำสั่งหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ที่ 39/2519 นะครับลงวันที่29ตุลาคม 2519มาบังคับใช้แก่ ข้าราชการพลเรือนครับ ต่อมานะครับมาตราที่4นะครับก็เป็นนิยาม ข้าราชการพลเรือนก็หมายความว่าบุคคลซึ่งได้รับบรรจุและแต่งตั้งตามพรบนี้นะครับให้รับ ราชการโดยได้รับเงินเดือนนะครับ ข้อสอบอาจจะหลอกว่าได้รับค่า อะไรกันต่างๆค่าทดแทน ได้รับ <coughs> อย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ได้รับเงินเดือน ได้รับค่าจ้างครับ เราก็ต้องตอบได้รับเงินเดือนนะครับจากเงิน งบประมาณในกระทรวง หรือว่ากรมฝ่ายพลเรือนนะครับ ข้อสอบอาจจะหลอกว่า เงินงบประมาณในประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องล็อกไว้เลยว่าเป็นในกระทรวง ต่อไปข้าราชการฝ่ายพลเรือนหมายความว่าข้าราชการพลเรือนและข้าราชการอื่นในกระทรวงกรม ฝ่ายพลเรือนตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการประเภทนั้นนะครับ สำหรับกระทรวงนะครับก็รวมถึง สำนักนายกรัฐมนตรีและทบวง สำหรับนะครับ ต่อมานะครับ รัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับ ให้หมายความว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่าการทบวงนะครับ หรือนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรม และไม่สังกัดกระทรวงนะครับ สำหรับปลัดกระทรวงให้หมายความรวมถึงปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดทบวง กรมหมายความรวมถึงส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรม อธิบดีหมายความว่า หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่ากรมนะครับ ส่วนราชการหมายความว่าส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วย การปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบ บริหารราชการแผ่นดินและมีฐานะไม่ต่ำกว่ากรม ส่วนมาตราที่5นะครับก็คือให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพรบนี้นะครับ โอเคครับลักษณะที่1คณะกรรมการ ข้าราชการพลเรือนนะครับ ในลักษณะที่1ก็จะมีอยู่18มาตรานะครับ ก็จะเป็นมาตรา6ถึงมาตรา23มาตราที่6นะครับให้มีคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือเรียกว่ากพ.นะครับก็คือมีอยู่10ถึง12คน ประธานนะครับข้อสอบก็จะถามประธานคือ ใครนะครับก็จะเป็น ประธานคือนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ นายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับซึ่งกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยก็จะมีอยู่3ท่านนะครับคือปลัดกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒินะครับจำนวนไม่น้อยกว่า5แต่ไม่เกิน7นะคือ5ถึง7คนนะครับ ซึ่งมีความสามารถด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านการบริหารและการจัดการด้านกฎหมายนะครับและต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ กรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่รับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง และไม่ได้เป็นกรรมการโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ มาตราที่7นะครับผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะอยู่คราวละ3ปีนะครับ ในกรณีที่เหลือไม่น้อยกว่า3คนก็ให้กรรมการ ที่เหลือนะครับยังปฏิบัติต่อไปได้นะครับ ต่อมาครับต่อไปนะครับเมื่อตำแหน่งว่างลงก่อนกำหนดก็ให้แต่งตั้งกรรมการ แทนนะครับภายในกำหนด30วัน เว้นแต่นะครับวาระ กรรมการเหลือไม่ถึง180วันก็จะไม่แต่งตั้งกรรมการแทนก็ได้นะครับ ผู้ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการแทนให้อยู่ในตำแหน่งได้ เพียงเท่ากำหนดเวลาของผู้ซึ่งตนแทนนะครับ กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นกรรมการอีกก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับในกรณี กรรมการพ้นจากตำแหน่งตามวาระนะครับแต่ยังมิได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งกรรมการใหม่ให้กรรมการนั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งกรรมการใหม่ ต่อไปนะครับมาตราที่8กพ.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีอยู่13ข้อนะครับข้อแรกก็คือเสนอแนะ และให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับ นโยบายและยุทธศาสตร์ ซึ่งจะต้องเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับภาครัฐในด้านมาตรฐานค่าตอบแทน การบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคคลรวมทั้งตลอดการวางแผนกำลังคนนะครับ ด้านอื่นเพื่อให้ส่วนราชการ ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการข้อ2ก็คือ รายงานคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา ปรับปรุงเงินเดือนนะครับเงินประจำตำแหน่ง เงินเพิ่มค่าครองชีพสวัสดิการหรือ ประโยชน์เกื้อกูลอื่นนะครับสำหรับข้าราชการพลเรือนให้เหมาะสม ข้อที่3นะครับก็กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรฐานการบริหารและ พัฒนาทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือน เพื่อนะครับส่วนราชการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการนะครับข้อที่4ก็ให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลังของส่วนราชการ ข้อที่5นะครับ ออกกฎกระทรวงและระเบียบนะครับเกี่ยวกับ การบริหารทรัพยากรบุคคลเพื่อปฏิบัติการตามพรบนี้นะครับ การให้คำแนะนำนะครับและวางแผน นะครับแนวทางวางแนวทางนะครับในการ ปฏิบัติตามพรบนี้ กฎกพนะครับเมื่อได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีและประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้นะครับ ข้อที่6ก็คือตีความและวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากการใช้พรบนี้ รวมตลอดทั้งกำหนดแนวทางปฏิบัติในกรณีที่เป็นปัญหา มติของกพ.ตามข้อนี้นะครับเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วก็ให้บังคับได้ตามกฎหมาย ข้อ7นะครับกำกับดูแลติดตามตรวจสอบและประเมินผลการบริหารทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือน ในกระทรวงและกรมนะครับ เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อรักษาความเป็นธรรมและ มาตรฐานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับรวมทั้งมีการตรวจสอบและติดตาม การปฏิบัติตามพรบนี้นะครับและให้มีอำนาจนะครับ เรียกเอกสารและหลักฐานจากส่วนราชการหรือ ให้ผู้แทนส่วนราชการข้าราชการหรือ บุคคลใดๆนะครับมาชี้แจงข้อเท็จจริง ให้มีอำนาจออกระเบียบให้กระทรวงและกรมรายงานเกี่ยวกับ การบริหารทรัพยากรบุคคล ของราชการข้าราชการพลเรือนนะครับที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ไปยังกพ.ข้อ8นะครับก็คือกำหนดนโยบายและออกระเบียบเกี่ยวกับทุนเล่าเรียนหลวงนะครับและทุนของรัฐบาล ให้สอดคล้องกับนโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือนตลอดจน มีการจัดสรรนะครับผู้รับทุนที่สำเร็จการศึกษา และเข้ารับราชการในกระทรวงและกรมนะครับหรือหน่วยงานของรัฐนะครับ ข้อ9นะครับข้อออกมีการออกข้อบังคับนะครับหรือ ระเบียบเกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาไม่ใช่การบริหารการจัดการศึกษาและควบคุมดูแล และการให้ความช่วยเหลือบุคลากรภาครัฐนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงนักเรียนทุนรัฐบาลและ นักเรียนทุนส่วนตัวที่อยู่ในความดูแลของกพ.นะครับ แล้วก็มีการเก็บ เงินค่าชดเชยนะครับเก็บเงินชดเชยค่าใช้จ่ายในการดูแลจัดการการศึกษานะครับ และให้ถือว่านะครับเงินค่าชดเชย ใช้จ่ายในการ ดูแลการจัดการศึกษานะครับ เป็นรายรับนะครับของส่วนราชการที่เป็นสารอำนวยบริการ อันเป็นสาธารณประโยชน์นะครับตามความหมายใน กฎหมายว่าด้วยวิธีการ งบประมาณนะครับ ข้อ 10 นะครับกำหนดหลักเกณฑ์และ วิธีการเพื่อ รับรองคุณวุฒิของผู้ได้รับปริญญาบัตรปริญญานะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่า คุณวุฒิอย่างอื่นนะครับเพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือน และกำหนด อัตราเงินเดือนนะครับหรือ ค่าตอบแทนนะครับรวมทั้ง ระดับตำแหน่งและประเภท ตำแหน่งสำหรับคุณวุฒิดังกล่าวนะครับ ข้อ 11 ก็คือมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมนะครับในการปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลตามพรบนี้ ข้อ 12 ครับพิจารณาจัดระบบ ทะเบียนประวัติและแก้ไขทะเบียนประวัติ นะครับเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดและ การควบคุมนะครับเกษียณอายุของข้าราชการพลเรือน ข้อ 13 ก็คือปฏิบัติหน้าที่นะครับอื่นตามที่บัญญัติไว้ในพรบนี้นะครับและกฎหมายอื่น ต่อมานะครับมาตราที่9นะครับในกรณีที่กพ.นะครับมีมติว่า กระทรวงกรมหรือนะครับผู้มีหน้าที่ปฏิบัติตามพรบนี้ ไม่นะครับไม่ปฏิบัติตามพรบนี้นะครับหรือ ปฏิบัติโดยขัดหรือแย้งกับแนวทางนะครับ ให้กพ.แจ้งให้กระทรวงกรมหรือผู้มีหน้าที่ปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยดำเนินการแก้ไข ยกเลิกหรือยุติการดำเนินการนะครับ ในกรณีที่ไม่มีการดำเนินการตามมติกพ.ภายในเวลาที่กำหนดนะครับโดยที่ไม่มีเหตุอันสมควรก็ ให้ถือว่านะครับ ปลัดนะครับอธิบดีนะครับหรือผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยกระทำผิดวินัยนะครับอันนี้วินัยเฉยๆนะครับวินัย ในการดำเนินการวินัยนะครับตามวรรคหนึ่งและการสั่งลงโทษนะครับให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกพ.นะครับ อันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบได้นะครับการสั่งลงโทษให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกพ.ตามกำหนดในกฎกพ.นะเป็นกฎกพ.เลยนะครับ และในกรณีที่ผู้ไม่ปฏิบัติการตามมติกพ.ตามวรรคหนึ่ง นะครับเป็นรัฐมนตรีเจ้าสังกัด อันนี้ถ้าระดับรัฐมนตรีก็ให้กพ.รายงานนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการตามเห็นสมควรนะครับ ต่อมานะครับมาตรา 10 ในกรณีที่กพ.นะครับ เห็นว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลในเรื่องใดที่ข้าราชการพลเรือนทุกประเภทหรือบางประเภทก็ได้นะครับ ควรมีมาตรฐานหรือหลักเกณฑ์เดียวกัน ก็ให้กพ.จัดให้มีการประชุมเพื่อหารือ ร่วมกันนะครับมีการ หารือร่วมกันระหว่าง ผู้แทนกพ.ผู้แทนกพร.และผู้แทนองค์การ กลางบริหารงานบุคคลอันนี้ก็เคยออกข้อสอบนะครับ ของข้าราชการพลเรือนประเภทต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เพื่อกำหนดมาตรฐานและหลักเกณฑ์กลางการบริหารทรัพยากรบุคคลในเรื่องนั้นนะครับเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เสนอต่อใครก็ต้องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะ เมื่อคณะรัฐมนตรี ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ ให้ใช้บังคับ มาตรฐานหรือหลักเกณฑ์กลางดังกล่าว กับข้าราชการฝ่ายพลเรือนทุกประเภทหรือประเภทนั้นๆแล้วแต่กรณี ความในวรรคหนึ่งนะครับให้ใช้บังคับกับกรณีที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ วิธีการบริหารทรัพยากรบุคคลของภาครัฐในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ โดยอนุโลม ต่อมานะครับมาตรา 11ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการที่ มีอำนาจดำเนินการ พิจารณาทางปกครองครับตามกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครอง มาใช้บังคับแก่การประชุมกพ.โดยอนุโลมนะครับ เว้นแต่นะครับกรณีตามมาตรา 36 วรรค 2 ก็คือการลงมติลับนะครับ การพิจารณายกเว้นให้เข้าราชการได้ในกรณีที่ผู้ที่จะเข้ารับราชการนะครับมี ลักษณะต้องห้ามนะครับซึ่งมีมติของกพ.ในการยกเว้นดังกล่าวได้ คะแนนเสียงนะครับไม่น้อยกว่า4 ใน 5 ของจำนวนกรรมการที่มาประชุมนะครับ ต่อมานะครับมาตรา 12 นะครับกพ.มีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการวิสามัญ ซึ่งจะเรียกโดยย่อว่า อกพ.นะครับวิสามัญ เพื่อทำการใดๆแทนได้จำนวนคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งนะครับอกพ.รวมตลอดทั้งวิธีการได้มาวาระการดำรงตำแหน่งให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกพ.นะครับ มาตรา 13 นะครับก็ ให้มีสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ เรียกโดยย่อว่าสำนักงานกพ.โดยมีเลขาธิการกพ.นะครับเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและ บริหารราชการของสำนักงานกพ.ซึ่งขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี สำนักงานกพ.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับก็มีอยู่14ข้อนะครับข้อแรกนะครับก็ เป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินงานในหน้าที่ของกพ.และกพค.อันนี้ควบ2หน้าที่เลยนะครับ และดำเนินการตามที่กพ.หรือกพค.มอบหมายอันนี้ก็เคยออกข้อสอบนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่กระทรวงกรมเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐ 3นะครับพัฒนาส่งเสริมวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ระบบ หลักเกณฑ์วิธีการและมาตรฐานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือน 4 ติดตามและประเมินผลการบริหารทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือนนะครับ ข้อที่5นะครับดำเนินการเกี่ยวกับแผนกำลังคนของข้าราชการพลเรือน 6 เป็นศูนย์กลางข้อมูลทรัพยากรบุคคลของภาครัฐ 7นะครับจัดทำยุทธศาสตร์ประสานและดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ของข้าราชการพลเรือน 8 ก็ส่งเสริมนะครับประสานงานเผยแพร่ให้คำปรึกษาแนะนำและดำเนินการเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการและการส่ง เสริมสร้างคุณภาพชีวิตสำหรับทรัพยากร บุคคลภาครัฐ 9 นะครับดำเนินการเกี่ยวกับทุนเล่าเรียนหลวงและทุนของรัฐบาลตามนโยบายและระเบียบของกพ.ตามมาตรา 8 วงเล็บ 8 ข้อที่ 10นะครับดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลบุคลากรภาครัฐและนักเรียนทุน ตามข้อบังคับหรือระเบียบ ของกพ.นะครับตามมาตรา 8 วงเล็บ 9 ต่อมาข้อ 11 นะครับดำเนินการเกี่ยวกับการรับรองคุณวุฒิของผู้ได้รับปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือคุณวุฒิอย่างอื่นเพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งนะครับ เป็นข้าราชการพลเรือนและการกำหนดอัตราเงินเดือนหรือค่าตอบแทนรวมทั้ง ระดับตำแหน่งและประเภทตำแหน่งสำหรับคุณวุฒิดังกล่าว ข้อ 2 คือดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาทะเบียนประวัติและ การควบคุมเกษียณอายุของ ข้าราชการพลเรือนนะครับ ข้อ 13 ก็คือจัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับ การบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับในข้าราชการพลเรือนเสนอต่อกพ.และ คณะรัฐมนตรี ข้อ 14 นะครับก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่น ตามที่บัญญัติไว้ในพรบนี้ นะครับหรือว่ากฎหมายอื่นหรือว่าตามที่ คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือกพ.มอบหมายนี่ก็คืออำนาจหน้าที่ทั้งหมด14ข้อนะครับ ถ้าข้อสอบง่ายคือถามมีกี่ข้อนะครับก็คือ14ข้อนี่คืออำนาจหน้าที่ของสำนักงานกพ.นะครับ มาตรา 14 ก็ให้มีคณะอนุกรรมการนะครับสามัญ เรียกโดยย่อว่าอกพ.สามัญนะครับ เพื่อเป็น องค์กรบริหารทรัพยากรบุคคลในส่วนราชการ ต่างๆดังนี้นะครับ 1 ก็คือคณะอนุกรรมการสามัญนะครับประจำกระทรวงนะครับเรียกโดยย่อว่าอกพ.กระทรวง ข้อ 2 ก็คือประจำกรมนะครับเรียกโดยย่อว่าอกพ.กรม ข้อที่ 3 ประจำจังหวัด โดยย่อว่าอกพ.จังหวัด ข้อ 4 คือประจำส่วนราชการอื่นนอกเหนือจาก ตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ การเรียกชื่อนะครับองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของกพ.
ตามข้อ4เนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนด ครับในกฎกพ.อันนี้ก็คุ้นๆว่าเคยออกข้อสอบเหมือนกันนะครับ ใน <coughs> มาตรา14นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ถึงมาตรา14ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยมา ต่อนะครับในรายละเอียดของ คณะ อนุกรรมการนะครับทั้งอกพ.กระทรวงกรมจังหวัดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ